นี่เธอ มาถูกหรือเปล่าเนี่ย อาจารย์อุขวยอะไรของเธอเนี่ย แค่ชื่อก็แปลกๆแล้ว จะศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย
นี่อย่าทำเป็นพูดดีไป เราอยู่กินกันมาตั้ง10 ปีอะมีลูกซะที่ไหน ฉันมาขออาจารย์แค่รอบเดียวเนี่ยเห็นไหมได้ลูกมาเลยเนี่ย
อ่ะแล้วเนี่ยมาถูกหรือเปล่า จะหลงไหมเนี่ยอยู่ไหนล่ะ
ถูกดี นู่นไงนู่นไงนู่นไง เห็นไหมเห็นไหมถึงแล้วถึงแล้วไปเร็วเร็ว
อ่า
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์จำหนูได้ไหมเจ้าคะ
จำได้สิวะ ก็ที่เอ็งมาขอเรื่องลูกใช่ไหมล่ะ เป็นไงล่ะ ขอปุ๊บ ได้ปั๊บเลยใช่ไหม แล้ววันเนี้ยเอ็งมาหาอาจารย์ มีเรื่องอะไรอีกแล้ววะ
คือพอดีเดือนหน้าหนูจะคลอดแล้วอะค่ะ ก็เลยอยากจะให้อาจารย์มาช่วยตั้งชื่อลูกให้เป็นสิริมงคลหน่อยอะค่ะ
อ๋อเหรอ อ่ะได้ได้ได้ แล้วลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายล่ะ
ผู้หญิงค่ะ
เออ มันจะไปยากอะไรแล้ววะ ก็แค่เอาคำหน้าชื่อแม่ บวกกับคำหน้าชื่อพ่อ ก็ได้ชื่อที่เป็นสิริมงคลแล้ว อ่ะแม่ชื่ออะไรล่ะ
หนูชื่ออับสรเจ้าค่ะ
อับสร ก็อับนะ แล้วพ่อล่ะ
ผมชื่อปีชาครับ
ปรีชาใช่ไหม อ่ะแค่นี้ก็ได้แล้ว อับ
เป็นไงบ้างคะอาจารย์
เป็นไงครับ ชื่อดีไหมครับอาจารย์
เดี๋ยวนะลูก คำนวณแล้วมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาเปลี่ยนเป็นคำแรกของนามสกุลแล้วกันนะลูก
เอาเหรอเจ้าคะ ถ้าอย่างนั้นหนูนามสกุลจันโอลานค่ะ
นามสกุลดีนะเนี่ย ผู้หญิงขึ้นต้นด้วยจัน เออ ดีดีดี
ผมไลสุวรรณครับ
เท่านี้ก็ได้แล้วนะ ก็ชื่อว่าจัน
เป็นไงบ้างคะอาจารย์
ว่าไงครับอาจารย์ พอจะใช้ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมต้องรีบไปธุระต่ออีกเนี่ย
ก่อนจะตั้งชื่อลูกอ่ะ อาจารย์ว่าเองสองคนไปตั้งชื่อใหม่กันก่อนดีกว่าไหมลูก
ทำไมอะคะอาจารย์